สวัสดีครับ ผมนพวิทย์เครือสกลธนานะครับ เป็นเจ้าของศูนย์ผลิตภัณฑ์วาฬน้ำเงินที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมสวนของแก้วมังกรของเกษตรกรรายหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์วาฬน้ำเงินของเรา ปัจจุบันนี้หลังจากใช้สินค้าแล้ว เปิดศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญเจ้าของสวนแก้วมังกรมาให้รู้จักกับทุกท่านนะครับ เชิญครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่แนะนำนิดนึงครับ พี่ชื่ออะไร
ครับผมปิยะสถาผล
เป็นเจ้าของศูนย์แล้ว
เป็นเจ้าของศูนย์แล้ว
ฮะศูนย์วาฬน้ำเงินอยู่อำเภอ
อำเภอวาริชภูมิ
จังหวัดสกลนครนะครับ
สกลนคร
แก้วมังกรข้างหลังนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณสักกี่ไร่ครับพี่
สามไร่ครับ
สามไร่ประมาณกี่หลักครับ
ห้าร้อยหลัก
ห้าร้อยหลัก ตอนที่พี่เริ่มใช้สินค้าวาฬน้ำเงินเราเนี่ยพี่เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับ
เดือนเมษาครับ
เดือนเมษาของของปีนี้
ครับ
งั้นก็เพิ่งจะเริ่มใช้ ตอนที่พี่ใช้เนี่ยพี่ใช้จำนวนของเอ่อการใช้ปุ๋ย สิบสอง สาม เราเนี่ยต่อต้นเนี่ยพี่ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณต้นละกิโล
ต้นละกิโล ระยะเวลาในการใช้
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนใส่
ต่อหนึ่งครั้ง
ต่อเอ่อเท่ากับเดือนละหนึ่งกิโล
ครับ
ฤดูของของฤดูการเพาะปลูก
ครับ
ครับ นอกจาก ปุ๋ย สิบสอง สาม สาม เราแล้ว พี่ใช้ตัวไหนเพิ่มอีกครับ
ใช้โอลิโกเมอร์กิเลสพัดแล้วก็กากชา
โอลิโกเมอร์คิเลตพัดกากชา ปริมาณในการใช้เนี่ยครับโอลิโกเมอร์คิเลตกากชาพี่ใช้ยังไงบ้างครับ สัดส่วนการผสม
โอลิโกเมอร์ สิบซีซี
ครับ
ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ครับ
กิเลสพัด ยี่สิบ ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ครับ แล้วก็
กากชา
กากชานี่เป็นเป็นของวาฬเงินแบบละเอียดหรือแบบหยาบที่พี่ใช้
แบบละเอียด
แบบละเอียด เอามาเอาแช่เอาน้ำก่อน
แช่เอาแต่น้ำ ครับ
แล้วเอาน้ำมาผสมกับโอลิโกเมอร์คิเลต
ครับ
แล้วฉีดพ่น ระยะเวลาในการฉีดพ่นพี่ฉีดพ่นบ่อยแค่ไหนครับ
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง ผลของการฉีดพ่นเนี่ยมีความแตกต่างเยอะไหมครับจากปีที่แล้ว
มีความแตกต่างเยอะ
ฮะไอ้ที่ชัดเจนมีอะไรบ้างครับ
ผิวสวย
ครับ
ใบหนาใบใหญ่
ครับ ครับ แล้วกิ่งก้านมันก็แตกเยอะเพิ่มขึ้นไหมฮะ
กิ่งก้านแตกเยอะ
แตกเยอะยาวขึ้น
ยาวขึ้น
อ๋อ แล้วผลผลิตที่ได้เนี่ยจากปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะ
อืม ปีที่แล้วพี่ขายเนี่ยผลผลิตที่พี่ขายได้เงินเป็นตัวเงินสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วได้เงินประมาณ แสน
ประมาณแสนหนึ่งอ๋อ นั่นคือใช้ปุ๋ยทั่วไป
ครับ
ครับ ปีนี้ใช้วาฬน้ำเงินตั้งแต่เมษาจนเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ย รายได้ที่จากการขายผลผลิตนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณแสนห้าครับ
ประมาณแสนห้า โอ้ ถือว่าเยอะนะครับ ทีนี้ ความประทับใจที่พี่มีต่อผลิตภัณฑ์ของวาฬน้ำเงินเนี่ย อยากจะให้พี่เชิญชวนเกษตรกรหันมาใช้สินค้าเราเนี่ย พี่ประทับใจกับสินค้าอะไรเราบ้างนะฮะ ลองเชิญชวนเกษตรกรเราดูครับ
ครับ ครับ ให้พี่น้องเกษตรกร หันมาใช้ผลิตภัณฑ์วาฬน้ำเงินดู แล้วจะได้ผลผลิตดีเหมือนกับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ